สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใจสงบพบธรรม วันนี้ผมอยากชวนทุกคนลองหยุดคิดสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า เราคิดว่า ธรรมะคืออะไร บางคนอาจนึกถึงพระสงฆ์การสวดมนต์ การไปวัด หรือการนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำเงียบๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวแบบนั้นเลย ธรรมะไม่ใช่แค่บทสวดหรือคำสอนในพระไตรปิฎก แต่คือสิ่งที่อยู่กับเราทุกวัน ทุกลมหายใจ ทุกการตัดสินใจ และทุกความคิดของเรา เวลาที่คุณเลือกจะไม่ตอบโต้ใครด้วยความโกรธ ทั้งที่คุณมีสิทธิ์จะโกรธ นั่นคือธรรมะ เวลาที่คุณเลือกจะยิ้มให้กับคนที่ใจร้อน ทั้งที่คุณเองก็เครียดอยู่ นั่นก็คือธรรมะ เวลาที่คุณยอมรับว่า โลกนี้ไม่เป็นไปตามใจเราเสมอ แล้วไม่โกรธใคร นั่นก็คือธรรมะเหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ธรรมะมีอยู่ทุกที่ อยู่ที่ใครจะมองเห็นหรือไม่ แปลว่า เราสามารถพบธรรมะได้จากสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง ลมหายใจของเราเอง หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดในใจ ธรรมะไม่เคยทิ้งเรา แต่เราเองต่างหากที่มักจะละเลยธรรมะ เพราะเราคิดว่า มันต้องใช้เวลาศึกษา ต้องเข้าใจศัพท์บาลี ต้องบวชถึงจะเข้าถึง ความจริงก็คือธรรมะ คือความจริงของชีวิต และทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ตรง ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือธรรมะเป็นร้อยเล่ม แค่มีสติ รู้ทันใจตัวเองในแต่ละวัน ก็เท่ากับเรากำลังเรียนธรรมะแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเคยเห็นคนขับแท็กซี่ท่านหนึ่ง ที่ปฏิเสธเงินทิปจากผู้โดยสาร เพราะเขาบอกว่า ผมได้ค่าโดยสารตามจริงแล้วครับ ผมไม่อยากรับเกิน ถามว่าเขาเคยศึกษาธรรมะไหม เขาตอบว่า ผมไม่ได้อ่านหนังสือธรรมะหรอกครับ แต่ผมแค่ทำในสิ่งที่สบายใจที่สุด คำตอบนี้แหละครับ คือธรรมะที่แท้จริง ธรรมะที่ไม่ได้ออกมาจากตำรา แต่ออกมาจากใจที่ตรงต่อความดี ธรรมะไม่เคยห้ามให้เรามีความฝัน ไม่ห้ามให้เราประสบความสำเร็จ หรือใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ แต่ธรรมะจะช่วยให้เรายืนอยู่ท่ามกลางทุกสิ่งเหล่านั้น โดยไม่หลง ไม่ทุกข์ และไม่ลืมความเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยเมตตาและปัญญา ถ้าทุกเช้า คุณเริ่มต้นวันด้วยคำว่า วันนี้เราจะไม่เบียดเบียนใคร ถ้าทุกค่ำคุณจบวันด้วยคำว่า ขอให้อภัยตัวเองในสิ่งที่พลาดไป นั่นแปลว่าคุณกำลังฝึกธรรมะอย่างเงียบๆ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ดังนั้นอย่าคิดว่าธรรมะคือของยาก หรือเป็นเรื่องของผู้รู้เท่านั้น ธรรมะคือเรื่องของคนธรรมดาที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น และเข้าใจโลกอย่างที่มันเป็น ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมในพอดแคสต์วันนี้ หวังว่าเนื้อหาจะช่วยให้คุณได้มองเห็นธรรมะในชีวิตประจำวันมากขึ้น แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการใจสงบพบธรรม ขอให้ทุกท่านเจอธรรมะในทุกลมหายใจครับ สวัสดีครับ